ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมรายการแคบบุกกินเลยนะฮะวันนี้ก็จะมา มาทำอะไรมา จบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายฮะ จะมา นะ โอเค โอเคคือเดี๋ยวผม จะสอนวิธีการทำแบบอากอน นะฮะมา ใครท่านอยากได้ชุดอากอนแบบนี้ อย่างนี้จะมาสอนทำ ตอนแรกผมอย่างนี้ นะฮะขั้นแรกส่วนแรกผมได้อันนี้ใช่ไหมฮะ เวลาที่เราผสม มันที่สัตว์ หน้าสี่ มันจะอยู่ที่หน้าสี่ สี่อย่างนี้ อะไรเนี่ย ไม่รู้ แล้วซื้อแล้วเอาไปก็ ยังคงภาพเลยเมื่อคุณได้แล้วคุณก็ มันก็จะมาอยู่ในเมื่อคุณซื้อเสร็จ ก็จะบนดินโนเสเลียอย่างนี้ คุณก็ให้อาหารมัน คุณก็ให้อาหารมัน คุณก็ให้อาหารมันเนี่ย มันคุณเห็นคุณก็ให้อาหารอย่างนี้ โอเค แค่นี้ฮะก็คุณแค่ให้อาหารมัน คุณแค่ให้อาหารมันอย่างนี้นะแล้วคุณก็ เอออย่างนี้ลงไปยังบอก โอเคมันก็จะมี คุณต้องเข้าไปที่หมวดสัตว์ ชั้นที่สองอันนี้มา สักสองอันหรือสามอันก็พอนะฮะ สักสักสองอันก็พอนะฮะ แค่นี้ครับนี่แหละครับแล้วก็เสร็จแล้วครับคุณจะได้แบบเมฟเลยนะขอ จบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบาย